สวัสดีค่ะ พบกับช่องผักบุ้งชาแนลนะคะ วันนี้ผักบุ้งจะพาพ่อปู่ไปฉีดวัคซีนเข็มที่สองนะคะ ตอนนี้กำลังเดินทางค่ะทุกคน วันนี้คนไข้ค่อนข้างเยอะนะคะ ได้ข่าวมาว่า ทีนี้เราก็เลยจะกินข้าวก่อนนะคะ กินข้าวเช้าให้เรียบร้อยก่อน ค่อยจะไปฉีดนะคะ เนี่ยค่ะ คนฉีดวัคซีนอยู่ข้างหลังนะคะ ตอนนี้ถึงร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวลงกินก๋วยเตี๋ยวก่อนนะคะ สำหรับก๋วยเตี๋ยวร้านนี้นะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวในตำนาน ผักบุ้งเคยมากินตั้งแต่อยู่ปสามปสี่ค่ะทุกคน ณ ปัจจุบันนี้ก็ยังมีอยู่เหมือนเดิม ความอร่อยก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมค่ะ
น้ำปลา พอดีแล้ว กินแบบบ่นอน
มึงสั่งพิเศษให้ตาม
นี่แหละ
ผักบุ้งกินเกาเหลานะคะ พี่ตาลกินหมี่ขาวพิเศษ และคุณปู่ก็กินหมี่ขาวนะคะ แล้วก็จะเติมพลังก่อนที่จะไปรับวัคซีนนะคะ เต็มที่เลยเด้อพ่อ <laughs> อิ่มกันหมดแล้วนะคะ ก็กำลังจะเดินทางต่อ อีกประมาณไม่ถึงสิบกิโลนะคะ ก็ถึงโรงพยาบาลแล้วค่ะทุกคน
โอ้รถหลายครับ
กำลังจะเลี้ยวเข้าโรงพยาบาลนะคะทุกคน คือรถเยอะมาก <laughs>
ซุมสีทองที่ออกมาหลายเลย ลังออกลังเขาคนแหมหลายครับ
โดยที่เราไม่ไม่ทราบว่าเราป้องกันคนอื่นได้นะครับ จริงๆแล้วเราปฏิบัติตัวของเราเราก็ป้องกันคนอื่นได้นะครับ ก็ขอบคุณสำหรับทุกท่านนะครับที่บอกต่อนะครับ วัด เราฟังคุณหมอเรียกคิวนะครับ วัดความดันก่อนนะครับ วัดความดันเสร็จมานั่งรอนะครับผม
ค่ะ ตอนนี้คุณพ่อก็ฉีดวัคซีนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ครบทั้งสองเข็มแล้ว เดี๋ยวจะมาสัมภาษณ์คุณพ่อนะคะว่า อ่า มีความรู้สึกยังไง มีอาการยังไงนะคะ หลังจากที่ฉีดวัคซีนครบสองเข็มแล้วค่ะ พ่อเป็นจั่งใดหลังจากฉีดวัคซีนแล้วหมอเพิ่นให้เฮ็ดจั่งใดแหน่จ้า
เขาค่อยรอดูอาการละรอดูอาการข้างในเขาเจ้าก็สายวิดีโอเขาเจ้าก็ บอกวิธีไปตามนั่นล่ะตามวิดีโอเขาก็บอกไปเฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้ปฏิบัติตัวจั่งซั้นจั่งซี้
อ๋อเพิ่นให้คำแนะนำดีอยู่แม่นบ่คะพ่อ
ดีดี
วัคซีนที่พ่อฉีดเป็นวัคซีนหยังค่ะ
ไฟเซอร์คือเก่า
อ๋อพ่อได้ไฟเซอร์ทั้งสองเข็มเลยแม่นบ่ค่ะ
แม่นแม่นไฟเซอร์
โอ้คือดีแต่พ่อ
มีสิทธิ์เรียกแล้วสิทธิ์ที่หลังบ่ได้
<laughs> อันเพิ่นน่ะปริ้นใบให้นำบ่ค่ะพ่อ
เรียบร้อยนี่ใบ
อ่าโชว์ใบหน่อยค่ะคุณพ่อค่ะ โอเคค่ะคุณพ่อพุทธาสามหัตไทยฉีดวัคซีนครบทั้งสองเข็มแล้วนะคะได้วัคซีนได้วัคซีนเป็นไฟเซอร์ทั้งสองเข็มนะคะ
เรียบร้อย
อันเข็มแรกพ่อฉีดมาพ่อมีอาการหยังบ่ค่ะ
เก็บแต่ต้นแขนหน่อยนึงแต่หม้องฉีดยานั่นล่ะ
อืมอาการอย่างอื่นบ่มี
ถือว่าดีอยู่ถือว่าดีอยู่ผ่านอยู่
ผ่านอยู่แม่นบ่ค่ะ
แม่น
เข็มที่สองนี่ฉีดข้างใดค่ะ
ข้างเก่าข้างข้างขวาข้างเก่าล่ะ เพราะว่าข้างซ้ายมันทำงานได้เฮ็ดงานหนักข้างซ้ายเพราะว่าฉีดบ่ได้เพราะว่าได้รดสวนรดหยังอยู่ตลอด
อ๋อ ค่ะพ่อคะฝากอันพ่อมีหยังสิฝากถึงคนที่กำลังย้านวัคซีนอยู่บ่ค่ะ
ทำงานหนัก มาฉีดเลยบ่เป็นหยังฉีดแล้วก็คือจบ สบายไปไสก็สะดวกสบายดี
อ๋อ
ที่แรกก็คิดย้านล่ะที่แรกย้านหลายแต่ก็เรียกว่าเจ้าของมีโรคประจำตัวเป็นโรคภูมิแพ้ย้านมันแพ้มันหยังล่ะเวลาเว้าหมอฟังเพิ่นก็ว่าบ่เป็นหยังก็ฉีดเลยก็สิถือว่าปกติดี บ่มีหยังบาดนี้ดีแล้ว
บ่ต้องย้านวัคซีนแม่นบ่พ่อ
บ่ต้องย้านวัคซีนแต่กี้ก็โอ้ย้านอยู่เพราะว่ามีโรคประจำตัวย้านย้านบ่ถือกับโรคนั่นนะ ย้านมันนั่นต่อต้านกันกับโรคย้านเป็นอันตรายอะนะ บาดนี้ก็เลยไปมาก็เลยมาลองฉีดเบิ่งก็เลยดีอยู่ถือว่าดีแล้วล่ะบ่เป็นหยัง
กลับไปนี่ก็สิไปเลี้ยงงัวต่อติพ่อ
เลี้ยงงัวต่อ
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะกะหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆคนนะคะที่กำลังย้านวัคซีนนะคะคุณพ่อพุทธาเนี่ยเพิ่นมีโรคประจำตัวเป็นภูมิแพ้นะคะตอนแรกก็กังวลค่ะบ่กล้าฉีดวัคซีนเพราะว่าย้านเกิดภาวะแทรกซ้อนต่างๆนะคะ กะพ่อได้ฉีดแล้วนะคะกะครบทั้งสองเข็มแล้วนะคะพ่อบอกว่าเข็มแรกที่ฉีดไปกะบ่ได้มีอาการหยังนอกจากเจ็บบริเวณที่ฉีดนะคะกะปฏิบัติตัวตามที่คุณหมอเพิ่นแนะนำนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้นะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย พอบ๊ายบายแน่ <laughs>